คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ใครน้อยกว่าควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Golden Dragon ครับผม เกมยิงปลา วันนี้มาทุนเยอะ ลงห้องใหญ่เลยละกัน นาน ลงตาลอยครับผม อ่า เราเริ่มยิง ช็อตแรกเลย นาน แตกไปแล้ว โอเค ยิงยังไงให้แตกขนาดนี้ นั่นครับผม อีกหกพันครับ หลอมๆไป จัดไปไอ้สอง ยาวไป เอาวะ มาไหมมาไหมทุกคน นั่น ไอชิบหายเอ้ย ยิงแตกแบบนี้รวยไปเลยดีกว่า พยายามหาห้องที่มีแบบ คนเยอะๆครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแจมแล้วเราจะได้เยอะอ่ะ มีเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเล่นแบบห้องอโลนเงี้ย เราไม่มีลูกกระสุนคนอื่นมาช่วยอ่ะ เราก็ไม่ได้อะไรไง เนี่ยครับ แบบเนี้ย ยิงไปเรื่อยครับผม เอาไม่มีใครสนใจมังกรทองครับผม ซัดไปสิครับ โอ้ยแม่งได้ไปห้าหมื่นสอง นาน รถพวบๆเลยตามผม เอาวะ ไม่มีใครสนใจผมเล่นกบก็ได้ ได้กบไหม ไม่ได้ นาน ค่อยๆเก็บครับ เก็บใหม่ เก็บใหม่ เก็บเล็กผสมน้อยครับผม อ้าว เต่า เต่าแบกเงิน โอ้ยแตกไปหมื่นหนึ่ง เอาวะ ยิงยาวๆ ได้ไปอีกสามพัน เอากดไปอีก เอาอ่ะ mermaid เราจะได้ไหม คอยดูกัน อ้าว เราได้ mermaid สองหมื่น อ้าว แตกรัวๆครับ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อะไรจะขนาดนั้น เอายิงครับผม เก็บเล็กผสมน้อยก่อนช่วงนี้ ลงตาร้อยครับผม เม็ดละร้อยเท่านั้น เรายิงไปเรื่อยๆครับ นั่น ได้เรื่อยๆ สี่หมื่นแล้วครับทุกคน เว็บนี้ยิงไม่ยากครับผม lsm เก้าเก้า เข้ามายิงได้เลย อ้าวยิง mermaid ต่อ อ้าวแตกสองหมื่น ยังไง mermaid ตัวหนึ่งผมจะได้ไหม จะได้ไหมครับผม อ้าวได้อีกสองหมื่น เจ็ดหมื่นแล้วครับ มาด้วยทุนหมื่นหก จัดไป มีอีกไหมมีอีกไหม ครับ อ่า ยิงต่อไป ยิงไปก่อน ผมว่าผมควรจะเลิกแล้วแหละไกลแล้วแหละ นั่น ยิงไปเรื่อย เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นห้า โอ้ย สบายใจแล้วครับวันนี้ ได้กำไรมาระดับนี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้าวแถมมาเฉย โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ